อุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะช้าง วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกห้า ได้มาถึงจุดชมวิว ที่จอดรถน้อย จุดชมวิวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง นู่น ดูวิวนู่น ที่จอดรถน้อยมากเลย ต้องมามอไซค์นะถึงจอดได้ รถยนต์หมดเสร็จ ก็ปล่อยเข้ามานี่ เนี่ยจอดได้เป็นเท่าไหร่
ไม่ใช่เขาจะตรงนี้เขาคือได้ถ่ายรูป
ถ่ายรูปบ้าอะไรเหรอ ไล่ไปหมดใครจะถ่ายรูป เออ
แล้วมันเป็นทางขึ้น
สวัสดีครับ
ส่งนายทัพมา มากมาย สัมผัสบาดแผล ผู้แพ้พ่าย อยาก
ต้องทำถึงเพียงนี้เลยเหรอลูก
ด้วยความหุนหันพลันแล่น ด้วยความร้อนใจคล้าย ลูกจะไม่ทำร้ายใครอีก
นี่มันแหวน แหวนของพี่หลวงอุเทน พี่หลวงอุเทนยังไม่ตายเหรอเนี่ย ไอ้ลูกชั่ว
อักตันโย
อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้า หกหก เลี้ยงพระสิบรูป วันเกิด พระเอก ลิเก เพชรชัยธร นี่นะเนี่ยคนเนี้ย คืนนี้มีลิเก ที่วัดนาโคกอำเภอผักไห่ ออกจากบ้านมา หกโมงครึ่ง มาถึงนี่ เก้าโมงสี่สิบ ยี่สิบสามกันยายนสองห้าหกหก วัดนาโคก ผักไห่อยุธยา
ฉากนี้ครับพบกับน้องแอนเกษรา รับบทบาทเจ้าเรือนนาค
เทียม อู่ทองสุพรรณบุรี วันที่ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกหก ยี่สิบสิงหาคมสองห้าหกหกวัดเขาทำเทียมอู่ทองสุพรรณบุรี